ขอกราบ สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะที่กำลังติดตามช่องบ่าวอั๋นอยู่ในขณะนี้เนาะ ถึง ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนาะที่ กำลังรับชมคลิป ในขณะนี้ มื้อนี้บ่าวอั๋นมาเอาหญ้าครับหลังจากเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง คลิปก่อนคือไปคือมาเกี่ยวเนาะ แต่มื้อนี้ สิมา กู้หญ้า ผู้เฒ่าโบราณว่าเอิ้นว่ากู้หญ้าเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนการกู้พี่น้อง แต่ที่สำคัญ ขั้นขั้นตอนนี้ สำคัญบ่แพ้ขั้นตอนอื่นนี่พี่น้องเพราะว่าหญ้าเป็นตะไคร่บ่เป็นตะไคร่ก็คือขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้เนาะ เฮาสิเฮ็ดซุ่มเป็นเขี้ยเป็นหญ้าที่แกมมานำเฮาสิเฮ็ดแบบใด ไปเบิ่งกันครับ ไปครับพี่น้องบ่ระยะห่าง กู้อยู่พุ่นครับพี่น้อง ไปครับ ผมจะได้เบิ่ง ว่า มันต้องเฮ็ดแบบใดแน่ พี่น้องต้องเตรียมในคืนนี้นะพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาผู้เดียว บ่มีตากล้อง มีคนถ่ายให้ลำบากเลยเนาะ ต้องเตรียมไม้สางหญ้าพี่น้อง ไม้ไม้ยังไม้ไม้บงไม้ไผ่เฮ็ดก็ได้ครับนี่ นี่ครับเฮ็ดไม้สางหญ้าก่อน นี่ครับตัวที่สางหญ้า ให้มัน ให้มันงามเนาะเป็นเขี้ยเป็นหยังที่มันแก่มากก็สิออกไปน้ำนี่แหละครับ ไปเบิ่งครับ จะใส่ถุงมือก่อน มันแหลมครับอย่าค่า ใส่ถุงมือ ป้องกันไว้จักหน่อย เบิ่งไปนำไปเรื่อยนะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่บ่เคยเนาะมือใหม่ แต่สำหรับผู้ที่เคยเราก็ ก็คือว่านะพี่น้องเฮ็ดเผยแพร่ วิธีการเนาะ ผู้เพิ่นบ่เคยผู้เพิ่นบ่มีผู้บอกผู้ ให้คำแนะนำก็มีเนาะนะครับไปครับ แบ่งให้มันได้กำหนึงพี่น้อง ครับ แบ่งให้มันได้กำนี้แบบนี้ครับ จับขึ้นมาครับ มาให้มันอยู่ ครับ ประมาณนี้เนาะให้มันอยู่ประมาณนี้ครับนี่ นะครับเดี๋ยวบอลขออนุญาตลุกขึ้นหน่อยเนาะ ไม่เห็น พอพี่น้อง พอมันแตก ครับ เนาะ แล้วก็ตบมันส่วนแหลมที่มัน บ่เพียงกัน ทางฝ่ายมัน ยังกับสายน้อย เรียบแล้วครับ เรียบครับเนี่ย ไปเรื่อยครับ มันได้เต็ม กำเนาะ เดี๋ยว กำที่หญ้าคาที่วางไว้นี่ นี่ครับ ถ้าเราก็ร่วมกันไปทีละ นี่ครับ กำเบิ้งมาเนี่ยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่ากำหนึ่งน้อยเนาะ นี่ครับ กำหนึ่งเนาะ ได้หน่อยสิประมาณนี้เนาะกำหนึ่ง ครับ สาง กี่หญ้ากี่หยังออกเนาะกองกลุ่มครับ นี่ครับ หนึ่งกำมันก็จะเอา มือเฮานี่ โอบเบิ่งเนาะสองสองมือเนาะโอบฝั่งนี้ฝั่งนี้ เป็นกำหนึ่ง สี่กำนี่เป็นอุ้มหนึ่งเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอิ้นจังซั่นเนาะ ครับพี่น้องกู้เรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อยเนาะ ก็ได้สามสิบกรัมพี่น้อง ครับ ก็ ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าเล่ม มองใดเขาเจ้ามีแต่ขาหญ้าที่เบิดเนาะหญ้าคาเนาะ ผู้เขาเจ้า ว่ามันยันแพแพไว้ดีครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เข้าบ้านมานี่พี่น้อง เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มา กู้หญ้าแตะเสาเนาะ เมื่อวานนี่ก็กู้ไว้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็กู้ไว้บ่หลายเนาะ มากู้อีก เข้าบ้าน ว่า มันต้องออกไปบ้านพร้อมถ้าปล่อยไว้นี่ปวกกินนี่พี่น้องหญ้าคานี่ ถ้ามันเขาเกี่ยวถ้ายึดต้นอยู่ลำมันบ่กินครับแต่ว่าเวลาเขาเกี่ยวว่างไว้นี่ปวกมักขนาดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับการติดตามรับชม คลิปจนว่าจบคลิปเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ถ้ามีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีข้อติติงบ่าวอั๋นก็ พร้อมที่น้อมรับเสมอ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็น เอฟ ซี บ่าวอั๋นนำแน่ สำหรับสายหาอยากหากินสายวิถีไทบ้าน อยู่แบบบ้านๆวิถีไทบ้านชนบทเนาะ หาอยากหากินครับมือหมานก็หมานมือ บ่หมานก็ คือว่าครับเอาแบบ จับจูดเลยบ่ต้องจัดสากเนาะพี่น้อง ได้คือได้ สำหรับคลิปนี้บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน สุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง มันๆครับ